สบายดีทุกคนสบายดีเนาะตอนนี้ละน้อยกําลังจะออกไปไซงานเนาะเพราะว่าละน้อยจะออกไปเบิ่งไซงานเพราะว่าเขาจะเปิดอุโมงค์แล้วมื่อื่นเขาจะจะเปิดเป็นทางการเนาะื้นนี้ละน้อยจะไปกวนงานเพราะว่าจะไปกับไอ้ไอ้เพิ่นสองคนเนาะเพื่อว่าจะไปเบื้องว่าไซงานเพิ่นกะเกียร์มีอย่างแล้วระบ่เนาะไปเบิ่งไซงานไปเบิ่งอุโมงค์ที่ว่าเขาจะจะเจาะเอาแห่ทองคำเนาะไปเบิ่งกะละน้อยว่าบ่อนที่ว่าบริษัทเขาเจ้า จกเอาแห่ทองคําเป็นแบบใดแล้วละน้อยก็ลองจะเข้าไปเบิ้งมือน,นี้เนาะไปไปเบิ้งกันละน้อยเดี๋ยวละน้อยจะพาทุกคนไปขึ้นภูวันนี้ภูที่ละน้อยจะไปเป็นภูตัวนั้นเนาะทุกคนแน่มเห็นบอดิโอ้โเลือยู่ถึงปุณเพราะว่าเขาเจ้าเจาะอุโมงเพราะว่าเจะอุโมงเอาแห่ทองคําเนาะแห่ทองคำดงดงดแดงแล้วละน้อยจะขึ้นไปพุ่น ฝากทุกคนติดตามรับชมเป็นกำลังใจให้ละน้อยเด้อเนาะกดไลค์กดแชร์ให้ละน้อยเด้อจึงจะมีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะเดี๋ยวละน้อยจะพาทุกคนไปชมอุโมงค์ก่อนแับนี้นะไปตัวจ้ามาพร้อมันเลยแลวกูไปพร้อมกันไปพร้อมกันแล้ว ฝ้าห้องคืนคืนเนาะฝนตกทุกมืดอแต่ามรมันบ <ừ ừ. S 1> ุก <c oughs>

អមរ៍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 មើលដាក់ទឹកក៏ដែរបើទៅហ្នឹងក៏เนาะថាថាថាបើគិតថាមិញហ្នឹង Facebook ថាបើថាដែរគេស្អីបើឲ្យលុបអោលាមិញអីគេក៏ទៅតាន់អាយុហ្នឹងកណ្ដាលគេទៅអីអេអេអេ then how ជិះមកនាំក៏ដែរបើមិញເພິ່ນបើក แล้วป้าสะสนเขาเที่ยวทางไหก็เที่ยวทางนี้มาเขาให้เที่ยวทางนั้นเท็ศทางทางนั้นให้บาแล้วดูผลสไลายน้ำโขดหัวเบื้องบ้านเขานะแเขาทั้งทั้งบริษัทเขาอกสปอร์ตามาอยากไปอยาอกงนไรนเลนะโดยงานสขอเ่โขัวบือ เงินพัดฝนลินจะบริบูรณ์แต่ว่าอุตุก็บอกว่ามือื่นก็ตกกันมือื่นก็ตกวะแม่นมือื่นมือสุดท้ายอ่ะแต่ว่าอยู่นี่อ่ปกติเนาะบุตรตามอุตุเนาะอยู่นี่เนาะ นี่ตุกตามอารมณ์ทมุงเว้นอันนั้นให้ดีทาไฟแอ่ดเลยไม่ใส่สายนี้ทขนาก็ได้สาสิบหกเมตรเข้อ่า ขาให้เสื้อผาายป่ะอ้านมนประมาณสี่สิบพือม,มาอ่านมาหาสิบหสิบโอ้เฮดำเด่นกดำปิกเลยดีเด่นอกขัเองต้อ๋อโทางไเียิดปนบพเื่อนไาาางนสภาพนี้แางเปือนไปโอ้มาปั๊บเลยบอกเนี่ย

เงื่อนอือนเดนเิน่าก็จะดิงดนนเอารถเข้าไปเลยลผู้ยานลงปบลงเี้นเนลงกับลใบมืออื่นจิ้แมงเขนอเดินเียดเบียนเหมือนอนเาัวเตาปัอ่ะเน่ลงมารโอ้มดปแน อออไยเอลยเอ้อินเมยเด้้ละม่ยเต็มที่ไมแมอีกห้สปีบมีเด้สิบปีข้างหน้าห้ปีข้างหน้าก็หาแวบเลย บูมีแห่งงานเล้าที่เจาะเลยมอต่อไปกับคนเล่าดีแล้วสัญญาเขาปีไปเขาเติมปุ่นเขาไปแล้วไอ้จุกเป็นนนทั้งรัดเนื้อเจากว่าละน้อยออกมาเมื่อนี้เนาะสภาพอากาศบอมนวยก็คือมีฝนตกฟ้าห้องมีสัญญาณฟ้าผ่าเขาก็ว่าให้ลงสนามเนาะ ใหหลงจากรถฉะนั้นละน้อยเกเยได้ขี่รถอ,อ้อมเบิงเนาะมื่ออื่นพรุ่งนี้เพื่อนจะมาเปิดเป็นทางการแล้วละน้อยจะมาถ่ายต่อให้เบิงเด้อทุกคนเด้อฝากสมอีพีพรุ่งนี้ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ